Quest อะไรก็ต้องมาเริ่มทำใหม่อะไรเงี้ยอย่างนั้น
โอ้โห
มันทำได้ใช่ใช่
50,000โอ้รอบนี้ล่ะ รอบนี้ได้4,000
4,000รอบนี้
น้ำมัน
รอบนี้สบายแล้วได้ Iveco ละ
วันนี้เรา วันนี้เราต้องได้รถ
Iveco Hi-Way เว้ยจำหน้าได้เลยคันนี้ ใช้บ่อย
รู้สึกว่าล้อเริ่มมาแล้ว ตอนนี้เหลือแต่หัวเก่งกับคัสซี
อ๋อ เอาเออ เริ่มเห็นเงาลางๆแล้ว
เริ่มมาแล้วเริ่ม เห็นเงาลางๆแล้ว เห็นล้อแบบเห็นยางแล้ว
เอารอบนี้คุณอนุทินนำไหม จัดไหม
ไม่นำไม่นำละ
ไม่นำ
ผมนำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
เนี่ย
โคโค่ไงคุณโคโค่ลุย
จัดไปครับเหลืออีกคนหนึ่งอีก
อ๋อคันนี้บอกเลยว่าเจ๋ง Iveco Hi-Way ใช้เป็นยูโร5ไอ้ยูโร6ว่ะ โอ้คุณอนุทินได้เบนซ์ไว้เบนซ์ คุณโคโค่ได้อะไร เบนซ์เหมือนกัน
ผมได้ ใช่เบนซ์กลับมาเบนซ์อีกแล้ว
เบนซ์ 3 หรือเบนซ์มันมี3กับ4อ่ะเบนซ์อะ ถ้าเกิดเบนซ์4มันจะเป็นแบบพวงมาลัยเป็นไม้นิดนึงอ่ะเป็นไม้ข้างๆอะ เป็นลายไม้
น่าจะเบนซ์สี่เป็นพวงมาลัยไม้
ใช่ละ ถ้าเบนซ์3จอมันจะไอ้นั่นหน่อยอ่ะมันจะแปลกๆไอ้ที่ผมวิ่งแล้วบักนั่นแหละใช่ไหม เบนซ์3
อ้าวปวดฉี่ อืม
เดี๋ยวให้สมาชิกล้อเรืองแสงนำไหมรอบนี้
ไหม คุณเจส
เมื่อกี้ผมไปกระแทกเขา
คุณเจษดานำก็ได้นะ
จังๆเลยอะ
เขาได้ยินไหมได้ยินใน Discord ไหม
คุณ
ไม่อยู่นี่ใช่ไหม
อยู่
อ๋อ
คุณล้อเรืองแสงครับนำเลยครับผม
ดีเจบอยดีเจบอยเออ
อ๋อเจบอย
โอเคเข้าไปแล้ว Let's go ครับ Let's go โอ้โห
Let's go
วัยรุ่นสร้างตัวอย่าเพิ่งมองข้ามด้วยครับ support วัยรุ่นสร้างตัวหน่อยครับ
ซ้ายว่างบายใช่ support ชนสักทีหนึ่ง
ไฟแดงตายนะครับออกมาได้เลย เพราะมันเวลาตี 3แล้ว
แยกหน้าเลี้ยวซ้าย มีรถไหมอุ้ยทำไมโดนวะ เฮ้ย เมื่อกี้มันกระพริบไหมเหรอ
ไม่ไฟแดงเสีย
เอ้า เมื่อกี้มันเห็นมันกระพริบสีเหลืองอะก็เลยเลี้ยวมา
ใช่ไฟแดงเสีย
อ้าว โอ้
คือมันเสียทุกทางเลยเพราะมันปิดไฟแดงนะตี 2ตี 3นะ
เฮ้ย อย่างนี้ก็มีเหรอ
มี
อะไรวะ
ก็เหมือนบ้านเราไงบ้านเรายังมีเลย
เหรอ อ๋อแล้วเมื่อกี้มันกระพริบสีเหลืองเราวิ่งมานี่คือแม่งขึ้นว่าฝ่าแดง
นะ
เออเมื่อกี้
ของผมไม่ขึ้นนะ
มันเราเลี้ยวซ้ายมามันขึ้นว่าฝ่าแดงไว้งงมากมันเป็นเหลืองมันไม่ใช่แดง
ใช่มันเป็นเหลืองกระพริบ
เออ
มันคือไม่มีไฟแดงไง
โอ้นี้โดนยัดข้อหานะครับเนี่ย
แบงค์ซูเปอร์สตาร์ไปไหนครับ
อ๋ออันนี้ วัยรุ่นสร้างตัวครับปั๊มเงิน อันนี้มี28,000นะดูในตัว20,800
โอ้โหสี่แยกวัดใจอ่ะ
แบงค์ซูเปอร์สตาร์ลงกี่โมง
ตรงนี้ไม่มีไฟแดงนะครับ
เออลงกี่โมงไม่รู้เหมือนกันครับ ไปเรื่อยๆ
ออกได้เลย
<laughs> ส่งรัวๆไม่เน้นไกลเน้นรัว
<laughs> เน้นได้ตังค์เยอะ
ๆเน้นถอยรัวๆเออจะได้ประสบการณ์สูง
แบงค์ซูเปอร์สตาร์เดี๋ยวไปเล่นด้วยครับ
สี่แยกไฟแดงนะทุกคน
อ๋อครับ
สี่แยกวัดใจระวังนะ
ได้ได้ได้ อุ้ยเออวัดใจว่ะ ต้องกดปิ๊บปิ๊บป่ะวะ กดปิ๊บปิ๊บเฮ้ยเฮ้ยคันนี้แม่งมาเร็วเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
<laughs>
โอ้โหเขาปิ๊บปิ๊บอยู่แม่งวิ่งพุ่งมาเลย พ้นไหมคนในทินพ้นไหม
พร้อมครับ
โอเคโอเค
อ๋อใจเย็นๆครับคันหน้าครับใจเย็นครับเลยเป็นงูเชียว
อันนี้เป็น ขึ้นเนิน เมื่อกี้68,000สตาร์ลิตไอวีโก้68,000ตอนนี้มี 20,000
skill ต่อไปอัพอะไรคุณวิทย์
เวลา2ครับเวลาอัพไป2
เวลาสองโอเค
แล้วก็ไปไอ้นู่นเลย
ผมอัพอะไร ผมอัพแก้วแตกสองแล้วก็เพชรหนึ่งตอนนี้
เฮ้ยแก้วแตก แก้วแตกหนึ่งก็พอ
นั่นผมอัพสองเนี่ย
โอ้โห เอาให้มัน
แบงค์ซูเปอร์
ไม่ทันละ
ปลดล็อก
สตาร์เลขห้องใครครับ
เลขห้องผมครับ คอนวอย แก้วแตกมันอัพหนึ่งปลดล็อก
เดี๋ยวไปอัพ แก้วไปอัพอะไรนะเวลา
เอาเวลาสอง
อู
เวลาสองปลดล็อก
้
เวลาสองมันจะรับงานด่วนได้ไง แต่งานด่วนก็เสี่ยงนะเวลามันจะลดลงครึ่งหนึ่งอ่ะ
ใช่
เสี่ยงเสี่ยง
ระวังถุงขยะนะครับ
แต่เวลามันก็จะได้โบนัสเพิ่ม ถ้าเราส่งทันก็โบนัส อุ้ย คุณวิทินแลบไฟรัวเลย ไปไหน จะรีบไปไหนเดี๋ยวก่อนใจะเย็น
<laughs> ขอทาง AI
ทางโคตรซิกแซก
อ๋อมี AI อยู่อะ ช่วงนี้วัยรุ่นสร้างตัวครับเงินไม่มีจ่าย เซ็นอย่างเดียว
ไม่มีเวลาไปเที่ยวแล้ว
เข้าเกมมาปุ๊บมันให้รับงานทันทีอย่างเดียวเลยไม่ให้ทำอะไรเลย
คนจนก็เป็นแบบนี้แหละ
เออ ชีวิตวัยรุ่นสร้างตัวว่ะ
ขึ้นเนินครับขึ้นเนินส่งส่งส่ง มีรถตำรวจขวามือนะครับ
ลุยเลยเลยเลย ระวังชนตำรวจนะครับ
อืม
ผมเกือบสอยแล้วอะโอ้โหจอดแบบกินเลนมาก
โดน เออ
เราไม่ผิดนะมันอยู่ในเลนเรานะเออ
<laughs>
ชนได้นะครับ
ช่วงนี้งดคุยกับตำรวจครับ เงินไม่มีจ่ายครับ
อืม
ใช่ไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมาจี้ครับ <laughs> ไม่อยากสุงสิงด้วยช่วงนี้
เออ เอาละมาแล้วงับกันอีกแล้ว
แค่จะเลี้ยงตัวเองยังเอาไม่รอดเลยตอนนี้
เออ
เออ
ตอนนี้ถ้าคุณโคโค่ไปไหนคุณโคโค่เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ต้องสร้างตัวก่อนเนอะเออ
คุณโคโค่สร้างคอนเทนต์อีกแล้ว
จ่ายตังค์ให้ได้
อืม
เฮ้ย ลงมาลงมา ขึ้นไปทำไม
ไม่งั้นไม่สนุกมีคอนเทนต์นิดหน่อย
จอยจอยดับ
โอ้
จอยดับไปแล้ว
โอ้
อยู่ก็วิ่งขึ้นเขาเฉยเลย
เนี่ย
ได้คอนเทนต์อีกแล้ว
โอ้โห
โอ้โหอยู่ดีๆจอยหลุดเฉย
เฮ้ยดับ
โอ้จอย อ๋อเล่นจอย
ใจ
อ๋อ
โอ้ย
เออโยกโยกไว้โยกไว้
โอ้โหจบเลย ขึ้นไปได้ยังไงก่อน
อืม มอแหมเสียงกันรถแข่ง อุ้ยมีกล้องอีกแล้ว
เช้าแล้วนะทุกคน
แบงค์ซูเปอร์สตาร์หาไม่เจอครับ
ตำรวจเริ่มหากินละ
แปลอันนี้ ETS นะ คอนวอยบนสุดนะ เดี๋ยวข้างหน้าผมกดถ่ายรูปแป๊บนะ ใครไม่ถ่ายรูปก็ไปก่อนได้ ข้างหน้ามีกล้องเว้ย
ผมค่อยถ่ายไปละ ผมหิวเงิน
เอ
<laughs>
อ
ผมไม่สนใจแล้วรูปอะไรอะผมหิว
คุณนุทินไปก่อนแล้วฮะเดี๋ยวผมจอด
แบงค์ซูเปอร์สตาร์ก็ว่าหาไม่เจอก็ผิดอัน
เดี๋ยวเธอ
อ้าว <laughs> ถ่ายรูปไปก่อนครับ เก็บ โอ้ยเดี๋ยวก่อน AI ใจเย็น AI อย่าเพิ่งเหยียบมาเร็ว อันนี้เล่นโหมดวัยรุ่นสร้างตัว มีตำรวจไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่มีแต่
ไม่มีเหยียบ
ให้ขับ50เอง
ได้ ไม่มีจะได้เหยียบไปเลย
ตำรวจกำลังนอนอยู่
อืม
ตำรวจไม่ตื่น
32มาจะได้ตังค์เพิ่ม
โอ้ยมันชักจ้าเสียเหลือเกิน
โอ้ขึ้นทิศตะวันออกเลย
จอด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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมยาย
อืม
ขับรถทำไม ขับอย่างนั้นน่ะเมาเหรอ
โฉบ โฉบขวาเออ มันจะแซงหรือเปล่า
ไม่รู้ มันคงจะเมาอะ
มันมีซื้อผ่อนไหม ดอกเบี้ย 0%
ถ้ามีผมจัดตั้งนานแล้ว
เออ
น่าจะผ่อนไม่ได้เลยไม่เหมือนเมืองไทย
อืม เฮ้ยโอ้กระตุกกระตุก Explorer
เขาไปเร็วจังคันนั้น
ข้างหน้าชิดขวานะครับข้างหน้าชิดขวานะครับ คุณนุทินผิดเปล่า
อ๋อ
ชิดขวาชิดขวาไปเมื่อกี้เห็นออก
อะไร
เกิดอุบัติเหตุครับเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุ
ซ้าย โหข้างหน้ามันเลี้ยวแบบ เป็นสามเหลี่ยมเลยข้างหน้า
อืม ไฟแดงไฟแดง
ไฟแดง
โอ้โหโดนหัก180 บาท
เออ ชนเหรอ
ความเร็วเกิน
ต้องระวังแล้ว ตังค์ไม่มีด้วยช่วงนี้ช็อต
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ไฟแดงนะครับไฟเขียวแล้วตอนนี้
จัดไป
ไฟแดงไฟแดง
ไฟแดง เขียวแล้ว
ไฟเขียวแล้ว
เลี้ยวโลด
ถึงแล้วครับผมถึงแล้ว
โอ้สุดยอด
บริษัทอยู่ซ้ายมือนะครับ
อุ้ยกระตุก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 
บริษัทนี้ดีนะให้น้ำมันมาเต็มถังรอบนี้
เออล้นเลยรอบนี้เยอะๆเลยเหลือ
เหลือๆโอ้ยหางมัน ไม่เลี้ยวตามมันบิด
โอ้ถอยแม่น
ไม่ตรง ไม่ตรงอ่ะ
ได้เท่าไหร่ละรอบนี้ ได้4,000
ห้าดาวห้าดาวได้4,200สวยสวย
แบงค์ซูเปอร์สตาร์ไปไหนต่อดีครับ
นี่เดี๋ยวให้คุณโคโค่เลือก
ผมพาไปครับผม อุ้ย 5,600คุณวิทย์
มัน เออจัดไปอย่างเงี้ย
เอ้ยจัดสิครับ5,600
รวยเลยครับ
ไม่ต้องรอรีอะไรอยู่ครับเอาเลยครับ5,600
เราก็จะมีเงินประมาณ เท่าไหร่ละ40,000แล้วมั้งเนี่ย
โอ้ใช้ดับใช้ดับ อ๋อใช้แม็ก ใช้แมนรุ่นนี้ใช้แมนโอ้ยหางโคตรยาวอ่ะโอ้โหเรียบร้อยประวัติติดแน่นอน
อืม
ต้องออกขวาก่อน
รับได้เลยนะคุณแบงค์รับได้คุณโคโค่รับงานแล้วมั้ง
ตอนนี้กำลังเป็น วัยรุ่นสร้างตัว
อืม วัยรุ่นสร้างเรื่องตอนนี้
สร้างเรื่อง โอ้โหออกขวาออกขวาไม่ได้เลยอะต้องเลี้ยวซ้ายก่อนอะ มันสองพ่วงนะคุณวิทย์
โอ้
สองพ่วงยาวกับสั้น
คุณนุทินหักอ้าวเออได้ละ
ไปกี่พัน 5,000
เรียบร้อย ถ่ายรูป แชะห้องให้แล้วก็ส่งงาน งานนี้จะเป็น32,000ใช่ไหม อุ้ยผมเลยว่า4แล้วอ่ะ จัดเวลาไป2เลย
ผมก็เป็นเลเวล4แล้ว
ว่ะเลเวล4แล้วนะตอนนี้นะ
27,000